สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wènwěr
เวิ่นเว้อ
วันนี้ก็คือกลับมา React TNT เป็น stage ที่สี่นะคะ อีกครั้ง
ใช่ เรามีใครไปแล้วนะที่ผ่านไปแล้ว จริงๆก็เหมือนจะผ่านมาแล้วนะเหมือนเหลือจางเจินหยวนกับมาเจียฉีที่เรายังไม่เห็น ซึ่งอันนี้ก็คิดว่าน่าจะใช่แหละ น่าจะเป็น stage ของน้องๆแล้วล่ะ
ถ้าไม่ได้หยิบผิดนะ เออ
<laughs> ใช่ถ้าเราไม่ได้หยิบผิดเนาะอ่ะ
เออ โอเค
อย่ารอช้าค่ะ ไปดูกันเลยดีกว่า ชื่อเพลงไม่รู้เหมือนเดิมนะคะ มารอลุ้นกัน
ใช่แหละ ดูแบบวิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยมาทดลองทดลองอะไรสักหน่อยวะ
น้องน่ารักอ่ะ
อืมอุ้ยเอาว่ะเป็น
อันนี้จางเจินหยวน
เพลงเออ เพลงน่าจะสดใสอยู่นะ
ฉันว่าน่าจะเพลงสนุกสนุกอ่ะ
เออเออ เมื่อกี้เป็นกระถางต้นไม้เลย
我是比较
โอ้โห
末路中的优雅，灯前中的潇洒，狂风中的废话，
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เออ
在哪儿就绽放在哪儿。
ถ้าเป็นบ้านเราคงจะแบบมีความเหมือนจะลูกทุ่งนิดๆอะไรเงี้ย feel ชุดการแต่งกายเนาะแบบสีสัน
เออเออเออ มันก็ออกแบบดิสโก้หน่อย
เออ
敌人是流畅，就连消费也是在消费欲望，就连快感
ทำนองมันได้อยู่ เพลงสดใสมากลูก
也不痛不痒，像一种被伤害的空气。张不张嘴也被维持，
น่ารัก
照片在云端秘密被浏览，到哪里都是思想，有人是我唯一的家当，我要逃亡，我要逃亡，我要逃亡。
อือหือ
我是比较危险的花，
ดิสโก้แล้วแหละ
末路中的优雅，
น่ารักอ่ะ
灯前中的潇洒，
แบบเพลงสนุกสนุกไป
狂风中的废话，
เออ
เลยอะเนาะ
我在哪儿就绽放在哪儿。我是比较危险的花，
ถ้าเต้นเขาเต้นได้นะ
末路中的优雅，灯前中的潇洒，狂风中的废话，我在哪儿就绽放在哪儿。我当然愿意相信你，
แต่เสียงน้องดีเนาะ
但我无法相信我自己。这
ใช่ใช่
ดีมาก
一种不真实物的呼吸，我知道猫只是我的想象。我知道你一直不肯陪我流亡，
อืม
陪我流亡。
อื สุด ยอด น่าเต้นมาก
ไม่อยากเต้นแหละเนี่ย
เออ
เกลียดจริตอะ
เออ
<laughs> เกลียดจริตอะ
มียกตัวด้วย อ้าวเป็นไรอ่ะ
怎么呛到我？OK，嗯，OK。
โอ้ย มัน ดูอยู่อะไรไม่รู้ไม่รู้ภาษาอังกฤษเขียนอ่านไม่ทัน
อ่านไม่นี่เลย
เออ
อันนี้คือแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยสนุกเข้าไว้อะไรอย่างเงี้ย
เออถ้าเต้นแอบกวนอยู่นะ
เออ
น่ารักค่ะ มันดูแบบ
ตลกท่าเต้นอะบางท่า
เออเออ มันดูกวนๆเนาะ
เออดูกวนๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ คือไม่คิดไงนี่คิดว่าเอ๊ะน้องน่าจะมาแบบแนวแบบแบบ stage ที่สามที่ที่กรุ๊ปนั้นทำแบบที่ที่เต้นเพลง เอ็กโซ อะไรเงี้ยน่าจะแบบไม่ได้สดใสมากเลย
อ๋อแบบว่าอาจจะมี อาจจะมีความแบบ ให้เราโชว์เต้นอันนี้แบบว่าไม่ได้เน้นเต้นที่แบบว่าหนักหน่วงหรือว่าเป็น
เออ ใช่
step ที่แบบเอออะไรอย่างนี้แต่อันนี้แบบ
แล้วก็ไม่ได้ร้องแบบหนักด้วยนะแต่ก็เสียงดีโชว์หน่อย
ก็จะมีท่อนที่นี่นิดนึงเนาะแล้วก็เน้นความสนุกสนานเออ stage นี้
เออ ถ้าเต้นคือกวนมากเอาจริง
เอาละค่ะวันนี้นะคะเราสองคนนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะกดติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย